Wow,
Alright, how are you guys having fun? Woo! 정말 저희 세븐틴의 섹시한 노래를 들려드렸습니다.
สองเพลงเมื่อสักครู่เป็นเพลงที่เซ็กซี่มากๆของพวกเรานะคะ
여러분, Anyone Good to Me 오랜만인 거시죠?
ทุกคนคะเพลง Anyone แล้วก็ Good to Me ไม่ได้ดู performance นานแล้วใช่ไหมคะ
방송 캐럿들은 처음 보는 분들도 많을 것 같아요.
อาจจะมีหลาย ๆ คนนะคะที่เห็น performance สด ๆ ครั้งแรกก็ได้นะคะ
어, 그러네요. Anyone Good to Me 모르고 있던 시, 모르고 있던 사람
มีใครไหมครับที่เคยเห็น Anyone แล้วก็ Good to Me วันนี้ครั้งแรก
몰랐어? 오,
ไม่เคยรู้จักเพลงนี้
이렇게 많이 몰랐어요?
야,
เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
그럴 수 있어 요.
저 희가 이렇게 새로 입덕 하신 캐럿분들이 많습니다.
แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามีแฟนๆ หลาย ๆ ท่านที่เพิ่งตกหลุมรักเรา
아이고.
와, 좋다.
예.
혹시 그러면 이 노래 아세요?
ทุกคนครับรู้จักเพลงนี้ไหมครับ
I'm ready to love me.
For you make money, we can't pay forever, we can't pay forever.
세상을 대로 run away. 내 손을 잡아
Run away,
가득 채울 수
아,
아, 여러분 이 노래 아세요?
แล้วเพลงนี้ล่ะครับ
This time I
I wanna rock with you moonlight, baby, the sky the moonlight. I wanna rock with you.
Let's go!
Baby, hold on, baby, hold on, baby, hold on, baby, hold on. This I I wanna rock with you.
아, I tell you this time I wanna rock with you, Moonlight.
어,
Moonlight, Moonlight, 이 밤에 shine on you.
예. 아, 어, 진짜 가 사 대 로네 요.
진짜 오랜 만 이 다.
ดีมากเลยนะครับ
어, 작년 이제 Be the Sun에서 저희가 어, Rock With You를 했, 했었는데
ปีที่แล้วนะคะพวกเราก็เคยร้องเพลง Rock With You นะครับ
하, 네, 추억의 곡이네요.
เป็นเพลงที่มีความทรงจำดีๆนะครับ
그리고 문득 또 저희가 야외 공연을 진짜 오랜만에 하는 것 같아요.
แล้วก็พวกเราไม่ได้เล่นแบบ outdoor แบบนี้มานานแล้วนะครับ
너무 좋지 않나요?
มันดีมากเลยเนาะ
기분 좋아요.
รู้สึกดีมากเลยครับ
사 실 오늘 낮에는 좀 많이 더워서 걱정을 했는데 저녁에는 바람이 선선하게 불어서 좋아요.
ตอนกลางวันเมื่อกี้นะคะคือแดดร้อนใช่ไหมครับก็เลยเป็นห่วงเป็นกังวลแต่ว่าคือตอนนี้ มากเลย
아, 너무 바람이 좋아서 지금 약간 너무
ลมมันดีมากเลยก็เลยมาอยู่กลุ่มแบบนี้ใช่ไหมครับ
자, 여러분,
ทุกคนครับ
원우가 마법을 준비했어요.
วอนอูเขาเตรียม magic มาให้ทุกคนดู
여러분들이 들고 있는 이 캐럿봉
ทุกคนถือแครอทบงอยู่ใช่ไหมครับ
로즈 쿼츠 세레나이트로 바꿀 수가 있습니다.
เขาจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ
보여주세요.
네.
โชว์หน่อยครับ
자, 제가 하나, 둘, 셋, 얍 하면 바꿔볼게요.
ผมจะนับหนึ่งสองสามแล้วก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ
하나, 둘, 셋, 얍!
와.
와!
어, 그럼 이 상태로 저희 파도 타기 한번 해볼까요?
งั้นเรามา wave ดูกันไหมคะตอนนี้
자, 여러분 그 파도 타기는 우리 준영이 한번
พี่จุนครับ
앞뒤로 갑시다.
จากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ
오케이.
혹시
Light off, please.
파, 파도 타기 하기 전에 혹시 앞에
야외에서 이렇게
ปิดไฟปิดไฟข้างหน้าให้หน่อยนะครับ
오케이.
와.
오케이.
This is Bangkok.
쓰리, 투, 원,
Let's go.
Go!
Go!
Go! 오, 오, 예.
오.
오,
끝났어. 끝났어.
เสร็จแล้ว
야, 내가 봤던 웨이브 중에 제일 빨라.
เป็น wave ที่เร็วมากเลยนะครับ
오.
뒤에서부터 앞으로 빼볼래요?
เริ่มจากข้างหลังมาข้างหน้าดีไหมครับ
좋아요.
ดีครับ
One, two, three,
Go!
Let's go!
와.
와, 이거 진짜 빠릅니다.
와, 오케이.
เร็วมาก
와, 진짜 빠르다.
오케이.
เร็วมากๆจริงๆ
이야.
와.
와, 진짜 와, 다 내려오는 것 같은 느낌이네.
오, 야, 방콕 캐럿분들의 웨이브는 정말 빠릅니다.
ขนาดชาวไทยครับ wave ของทุกคนนี่คือรวดเร็วมากเลยนะครับ
방콕 캐럿들 웨이브 열정이 있네요, 웨이브에.
ขนาดชาวไทยทุกคนแบบมี passion ในวงด้วยนะครับคือ wave เร็วมาก
도겸이 웨이브 열정 있잖아요.
ใช่ไหมครับ คุณก็มี passion นี่ครับ
Okay, D K wave, let's go. Sexy.
이거, 이건 못하거든요, 제가.
뭔가
อันนี้ผมไม่ค่อยเก่ง
도겸이 웨이브를 보니까 다음 무 대가 떠오르는 것 같아요.
พอมา พอมาดู wave ของคุณเนี่ย มันทำให้นึกถึงเพลงต่อไปอะครับ
웨이브 그런 거예요?
คือเพลงต่อไปมันมีความแบบนี้นะ
뭔지 알죠?
รู้ใช่ไหมครับ
오.
어, 그럼 저도 웨이브 좀 할 줄 아는데.
ผมก็ wave เก่งนะครับ
근데 이거는 웨이브 자랑하고 싶은
오, 오,
오,
오.
이야!
오.
와, 와!
와, 와, 진짜 잘한다.
Wave, wave,
เก่งจริงๆเนาะ
wave.
난 이게 안 돼.
Wave.
와. 우와.
와.
이야, 이야!
와! 왜 몰라
약간 지휘하는 지휘자 같은
เป็นเก่งเป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับเวฟ
뭐야 이 거?
저 어릴 때 학교 다닐 때
ตอนเด็กๆอะครับเวลาตอนที่เป็นนักเรียน
그러니까 공부 안 하고 이것만 했어요?
คือไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเรียนเวฟอย่างเดียวหรอครับ
공부도 했는데
ตั้งใจเรียนด้วย
거짓 말! 그 쉬는 시간에 네, 그래서 이렇게 이렇게 있었어요.
เวลามีเบรกใช่ไหมครับผมก็เวฟอยู่อย่างเงี้ย
아. 네, 아 정말 시간이 참 빠른 것 같아요.
เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยครับ
아, 진짜 이렇게 시간이 빠른.
아,
ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจังเลย
아, 저희 가
여 러분 아쉽게도 다음 무대가
ทุกคนคะเสียดายมากแต่เพลงต่อไปเป็นเพลง
저희 마지막 노래입니다.
สุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ
啊，就来了。
근데 저희 준이가 다음 무대 힌트를 준비했어요, 여러분.
จุนก็เลยจะบอกเพลงต่อไปนะคะใบ้ว่าเพลงอะไร
오케이, 준.
ผมไม่ได้เตรียมฮินต์มานะครับวันนี้
근데 하고 싶은 말 있어요.
แต่คือจะมีอะไรบอกทุกคนนะครับ
어, 우리는 항상 태양 향해 달리고 있어요.
พวกเราวิ่งไปหาพระอาทิตย์นะคะทุกคน
근데 오늘
แต่วันนี้
우리의 태양
พระอาทิตย์ของพวกเรา
앞에 있어요.
อยู่
뭐야? 너무 너무 멋있는 말인데? 멋있잖아.
เท่มากเลย วิ่งเลย
우리는 태양을 보고 달리고 있죠.
เพราะว่าพวกเราวิ่งเข้าหาสู่การทุกๆคนเลยนะครับ
오케이. 자, 그럼 마지막 인사드리고 구호 외치면서 마지막 무대 보여드리도록 하겠습니다.
เราขอลากันตรงนี้แล้วก็เพลงสุดท้ายนะครับ
네, 지금까지 세븐틴이었습니다. 세레니 세븐틴 감사합니다.
세븐 디 에잇!
오케이. 세븐틴 테러 자, 자.
Let's go! Let's go!